สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไป เที่ยวงานมอเกษตร ศรีราชานะครับ ก็เลยได้ เช็คราคาบอนสีมาให้ เพื่อนๆดูกันนะครับ มากันที่กระถางแรก มีชื่อว่าสีเทพารักษ์ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ พันสี่ร้อยนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด ใบ แล้วก็มาต่อที่ ต้นนี้ ชื่อว่านางวิชุดา เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ใบ ราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่ ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎต้นนี้ สาม ใบ ราคาอยู่ที่ หกร้อย นะครับ มาจอมทัพ กระถางนี้ สาม ใบ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ราคานี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าลดได้นิดหน่อย อันนี้เป็นหงสุวรรณ สามใบเหมือนกันก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ สีบุรีรัมย์ต้นนี้ก็สามใบ อยู่ที่ แปดร้อย หรือ แปดร้อยห้าสิบ ครับ ต้นนี้ชื่อว่าฝันดาว ก็สามใบเหมือนกัน แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็มาที่ต้นนี้มิ่งมเหสีนะครับ สี่ใบใหญ่ๆ ราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ต้นนี้มิ่งมเหสี มาที่ต้นนี้ เจ้ากรุงลงกา ก็ประมาณ สี่ใบนะครับ แปดร้อย แล้วก็จะเป็น ท้าวสหัสเดชะ ก็ประมาณ สี่ใบเหมือนกัน กระถางนี้ก็ แปดร้อย ลดได้นิดหน่อย แล้วก็มาที่ เอ่อ ต้นนี้ ชื่อว่าฝันดาว ฝันดาวต้นนี้แปดร้อย ได้สี่ใบนะครับ นี่ครับของฝัน มาที่ อันนี้เป็นว่านพญาจงอาง ถางละสองร้อยห้าสิบ ก็กระถางละต้นนะครับ ต้นนึงก็ประมาณสามใบ ต้นนี้เรือนลาหุน เรือนลาหุนต้นนี้สามใบกับหนึ่งหลอด แปดร้อยบาท เสร็จแล้วก็มาที่ต้นนี้ หนุมานเข้าเฝ้า มาที่ นางไหมนะครับ นางไหมต้นนี้แปดร้อย สองใบกับหนึ่งหลอด นารีชมพู ต้นนี้สองใบหกร้อย ส่วนพระนครกระถางนี้สองใบก็หกร้อยห้าสิบ ทับทิมเก้าร้อยนะครับ มิ่งมงคลต้นนี้สี่ร้อย ได้อยู่สองใบ กุมภกัน ต้นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนเงากวนอูก็เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกัน มาที่มัคควานรังสรรค์ ต้นนี้พันแปด พันแปดได้อยู่สามใบนะครับ นี่ครับก็คร่าวๆราคาก็ ดูแล้วค่อนข้างสูงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิป กันจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กับ ราคาบอนสี แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ